เชิญพระชายาก่อน
ก่อนหรือ สู้สิน คราวนี้เจ้าใส่ใจกันเกินไปมากแล้วนะ เมื่อครู่ท่านอ๋องเพิ่งบอกไปเอง ว่าแผลข้าโดนน้ำไม่ได้
อย่างนั้นข้าไม่เกรงใจแล้วนะ
นี่มันข้า นี่ท่านอ๋องจะทำอะไร
พระชายาอยากให้ข้าอาบน้ำพักผ่อนก่อนไม่ใช่หรือ
ข้าข้า
นี่พระชายาอยากดูข้าอาบน้ำหรือ
มีอะไรให้น่าดูกัน อย่างไรเสียก็ไม่ได้ใช้ รูปร่างสูงใหญ่สง่างาม ใบหน้าประหนึ่งหยก ทุกการกระทำช่างแสนดึงดูดใจ ถ้าไม่มีโรคที่บอกใครไม่ได้ ก็นับว่าสมบูรณ์แบบแล้วจริง ฮ่าฮ่า
พระชายาหน้าแดงขนาดนี้ ไม่สบายหรืออย่างไร
ข้าแค่ร้อนนิดหน่อย
พระชายาไม่มีอะไร จะถามข้าหรือ
ไม่มี
แต่ข้ามีเรื่องอยากบอกพระชายา
นี่เขาจะเปิดใจคุยกันกับข้าหรือ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนขนาดนี้ก็ได้มั้ง
ที่ข้าจะพูดต่อจากนี้ ขอให้พระชายาฟังให้ดีในทุกๆคำแล้วจำให้ขึ้นใจ
ท่านอ๋องว่ามาเถอะ
ข้าสุขภาพแข็งแรงดี ไม่ได้มีโรคที่บอกใครไม่ได้ แม้ที่ผ่านมาข้าจะไม่เข้าใกล้สตรีแต่เรื่องของสามีภรรยา ทุกอย่างล้วนเป็นปกติ
ปกติหรือ อะไรปกติกัน
เจ้าว่าอะไรที่ปกติล่ะ
อย่างนี้ก็แปลว่า สามีข้าปกติดีทุกอย่างสินะ
อยากให้ปกติขนาดไหนก็ได้ทั้งนั้น
ท่านพี่รู้ได้อย่างไรว่าข้ารู้เรื่องพวกนี้
จากนี้ไปหากพระชายามีเรื่องอะไรสงสัยอีกก็มาถามได้โดยตรงข้ายินดีจะตอบคำถามคลายความสงสัยให้พระชายาอย่างไรเสียข่าวลือไร้มูลการจะแก้ข่าวที่ละเรื่องไม่อาจคลายความทุกข์ใจของพระชายาได้